สวัสดีครับ พี่น้องครับ
อ้าวอันนั้นปิดอันนี้เปิดเอ้า
ส่งงานนะครับ เขาเดินทางต่อไปเสรภูมิ ร้อยเอ็ด นะครับ พี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับช่องซอกุ้ง
บาทแอดมินแอดมินซอกุ้งไหม แปลกๆแล้วนะเนี่ยท่าน
ไปแล้ว ปวดหัวแล้ว
ส่งงานครับส่งงานอ่ามาไรนะครับให้พี่น้องๆนะครับผม
แล้วเดี๋ยวไปถอนหัวถอนหัวแล้วเด้อล่ะชุดลูกสาวชุดเจ้าถอนหัวแล้ว
สิ่งแรกนะคือเป็นอย่างคือโบไซสุดนี่ ตั้งแต่ฉากอัน ลงมาจากหาไหม
ก็สะดวก
ข้างคือพ่อ
ไม่ เขากำลังชั่งใจอยู่ว่าใส่ชุดไหนดีนะ พอเหลืออีกสามกอนเต้ยลาก็
เปลี่ยน <laughs> พอแล้วอย่าไปเอาเล้าหลาย
เป็นยังก่อน
ฮะ
เป็นยังก่อน
ไปแจ้งมือไปพัทยามา
อ่า
พาไปแลนใหม่อยู่หลังหัน มาแต่มือนั่นล่ะ
เล่นกันไป
ปล่อยพาเราไปแลนมือนั่น
อ่าวันนี้แอดมินอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับเตยลาวันนี้กี่คลิปพี่โย สี่สิบคลิป พี่น้อง
ยังบ่ได้อัพ สาม สาม
ฝากพี่น้องครับ สนับสนุนช่องหลัก นะครับ ทุก วันทันเหตุการณ์ผลมันถ่ายคลิปหลายเสียเสียนมาแล้วพุ่น เป็นกำลังใจให้ทีมแอดมินด้วยนะครับ
โบโบเห็นมันเต้นน้ำผู้สาวอยู่บางหัน
ขอบคุณครับเต็งอะไร
เห็นเต้นน้ำผู้สาวอยู่หน้าหัน
มันเป็นการ feel ในการถ่ายไง
อืมอ๋อ feeling feeling
เออ feeling ไม่ใช่ feeling
<laughs> สุดยอดเลยครับ คอนเทนต์นะครับ ทั้งทั้งเพจพร้อมเนาะ
เพจสาวน้อยแม่งครับ
โอ้ยสุดยอดนี่พระเอกเงาพระเอกเงาะ
ชูมือ มือละคลิปสองคลิป
มาคลิปกระเฮ็ดคลิปมาหากวนพ่อโจ ก็เป็นสนุกสนานซื่อๆครับคอนเทนต์อันนี้คือคอนเทนต์
คอนเทนต์ครับ
ครับ
หลายคน มันก็
หลายคนก็ด่าเงาะอันว่า
กับบ่ได้เชิงว่าด่าหรอก
ก็เข้าไปด่ารถครับ
ด่าด่าด่าเลย เออ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
มันก็ถามว่ามันเนี่ยมันก็เป็นบทของมันเนาะบทของมันออกมาจังซี่มันเลยเลยออกมาเป็นจังซี่เขาก็ต้องเล่น
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอมรับฝีมือเลย พี่ยาวพี่เงาะนะครับพระเอกช่องสาวน้อยเพชรบันแพงเลยดิ
ครับ
ครับ
บทออกมาจังซั่นเขาก็ต้องเล่นให้มันสุดไงคันเล่นบ่สุดกับมันบ่ฮามันมันบ่นั่น
แมน
จังซี่
มาแล้วปุ่นน่ะช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official
ช่องช่องใหญ่บ่นะ
แมน
โอ้โคตรเท่
ที่
จะเริ่มเลย
เดี๋ยวพามาส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถเดินทางต่อครับเสลภูมิพี่น้องทางร้อยเอ็ดก็มาให้กำลังใจกันหลายๆมือแรง
บ่ไก่มาเลยครับ
แม่นก็บ่ไกลบ่พอพันโลที่สองร้อยกิโลนึง
ว่าจูฟังดูเดี๋ยวพอ
ต้นผู้ก็ว่าหันด้วยล่ะต้นผู้ด้วยเนี่ย
ว่าว่าจูฟังดู เนี่ย
หัวเอ้ยหัวเป็นตาเสียบ
นั่งจังซี่คือจับแต่ลักหัวนกเขานะ
เออ
เดี๋ยวเอาศาสตร์ออกดูเอาศาสตร์ออกดูท่านั่งแบบใด
นั่งได้เบิดขึ้นนั่ง
เป็นวะ
เมื่อ
อันนี้คือย่องย้อนมาเนี่ย
เอ้าในรถตู้เขามีบอยนั่งดีเลยบ่นั่ง
เออ
ลงมานั่งหมูบใส่บอยจังซี่
เอออีหลีเนี่ย
อีหลีเหรอ
มันเป็นท่าที่อยู่ที่เราสบาย
ทำไมโยทำไมโยมันเอ้าพี่เขาไม่พี่นึกว่าพี่เขานั่งเล่นไม่ใช่เหรอ
เออ
นั่งหมูบนอนเลยสิ
นอนเลยดิ
นอนรับอุ้ย
อืม
ยังอีก
ค่าดองใกล้หน่อยสอง
ออกแล้ว
<laughs>
พออยู่แล้วยังบอกดีแล้ว
อืมเสียงกันพ่อเอดี้ดิ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> มื่อนี้ก็เลิกตีห้านะครับพี่น้อง
รู้ว่ารู้เขียวเหรอเนี่ย
ตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วครับ
แบบเขียวแบบรถ
แต่ว่าให้บอกว่าสุดที่สามมือเลยนะสีเขียวเรื่องแสง
เจ็ดค่ะ
น่ะเห็นบอกอยากจะ
เจ้าใช้เสือตัวนี้ตั้งแต่ปีเจ็ดตั้งปีหกศูนย์
อยากจะกูชนะเนาะ
อยากจะกูชนะ
อยากต้องแพ้กูแน่
ทำไมล่ะคือมาร้อยหนึ่งอยู่ที่ติดต่อจังหวัดเลย
ติดต่อจังหวัดเลย
พี่ลารถอยู่พี่
เอากุญแจรถอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อไปเอารถ
พ่อไปนั่นนี่บ่
พ่อใดพ่อกุ้งเตี๋ย
อ๋อแล้วพี่อามดิ
พี่อามก็ไปพี่อามไปเอารถอยู่
หัวอีกแล้วอย่าหนีเสียงหัวอีก
หัวอีกแล้ว
เสียงหัวเราเป็นเอกลักษณ์
โอ้เปิดพัดลมให้พร้อมโอ้ยน่ารักจัง
น่ารักไหม
น่ารักเจโยอ่ะน่ารัก
เห็นหง
วาย
ลงไป
ฝ่าย
ยิงยาวได้ป่ะเนี่ยลูก
ต้องทำปล่อยคนขับ
ระวังนะ
ระวังนะ
อุ้ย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 
เกือบเกือบไม่หัวจัก
เกือบหัวสัก
ระวัง
ปาด
ว้าวเปิดประตูให้พอ
<laughs>
เปิดประตูให้ด้วยนะครับคนนี้
<laughs> ย่านเห็นรถ
อยากเห็นหรอ
ได้นะ
เออ
ไม่ได้นะ
ความปลอดภัยของตรงนี้เดินตามรอยผู้ใหญ่ เพราะว่า
เออทำความสะอาดก่อน <laughs> พูขึ้นเหนียวเถอะลูก
เออเป็นแปลกๆอยู่ในสนามโค่นแบบหลาย
น้องเบิดแล้วครับ เมื่อเขาไปสอบมาดูเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอเสลภูมิใช่ไหม บ้านอะไร
พี่บอลเตรียมคำขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดไว้หรือยัง
เบอร์ เอาคำขวัญพ่อมา
อำเภอเสลภูมิ
ตำบลเกาะแก้วครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
วัดเนี่ยก็จะวัดตาลวนาราม
แม่นครับวัดตาลวนาราม
พี่แองจี้ได้ใส่รองเท้าไหม
อำเภอเสลภูมิ
แล่นใหม่มากเป็นบอ
ตำบลเกาะแก้วครับอำเภอ
แล้วเอาออกเทีนึงแล้วเด้ แสดงว่ากลับไปอีกรอบนึง
ไปหลายรอบ
บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
แต่ว่าแม่บีก็มาตอนนี้
เจอกันอีกสิบนาที
บายบายจ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมครับ
รถพวกเจ้าอยู่ใส่
ไป เสลภูมิ ร้อยเอ็ด รถเท่าญี่ปุ่น
รถให้ คุณพูดรถแอดมิน
เดี๋ยวล้อรถเฮากัน
พ่อนนท์กำลังจะมาโอเคสำหรับคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องหลักช่องใหญ่นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเหตุการณ์ต่างๆนะครับผม ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นี่พ่อสนิทครับตอนนี้รับดูสวัสดีครับสวัสดีครับ
บุมบัม
ไปอัพกันสามสี่สิบครับ
ไปไปไป ชื่อมาคนเยโจแล้วบอกสู้ๆนะอะไร
สู้ๆนะเดี๋ยวได้สี่สิบคลิปพอดีป้าสุดยอดมากอะเอ็ดมินอะ
นี่แหละช่วงนี้แหละ
มีสิบนาที
เอาเลยใจที่ลงไป
นี่แค่มาสิบนาที
ปล่อยคลิปนี้ครับ ไม่มาหาแก ลงคลิปเลย แม่บีก็ไปต่อเลยใช่ไหมครับยาวเลย
แม่นจ้ะ ยาวเลย
ยาวเลย มีคันที่ วันนี้หน้าเวทีถือว่าโอเคเนาะ
รถป๊าป๊ามารอแล้ว คนเยอะมากขนาดเต้ยคนยังหลายเนาะ
แมน
สำหรับที่นี่ฝากไว้สนิท คำนี้เจอกันที่
คำนี้เจอกันที่ไหนครับ
วัดตาลวนาราม
แมนครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพ่อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับ มืออื่น
ขึ้นแล้วจ้ะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นรถแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ